แน่นะโอเค ครับวันนี้เรามาดูมัดแตงนะฮะไม่ตัดมัดแตงนั่นแหละ Ford GT 500นะครับคล้ายๆมัดแตง คันนี้ มา ทำการปิดโค้ดไฟนะครับ คือไฟ Engine Show นะครับ ก็ทำการปิดโค้ดไฟ นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทีแรกมันขึ้นรหัส อยู่3ตัวนะครับ P 1000แล้วก็ P 1229แล้วก็ P 6229อะไรประมาณนี้นะครับก็แก้ไปเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ลองเอามาลองวิ่งดูว่ามันมีอะไรยังไงไหมขับซ้ายก็จะงงๆนิดนึง GT 500นะครับ
คลัตช์สูง
ขัดสูงมาก คอบบ้า เชลบาย GT 500เป็นรูปงูเห่านะ รุ่นนี้ผมเคยจะซื้อแต่มันใหญ่มันต้องคนชอบรถสไตล์อเมริกันนะฮะ เลยไม่ได้ซื้อตอนนั้นแต่ก็ชอบแต่มัน รูปทรงมันไม่ค่อยเพียวโอ้โหโคตรแรงเลย V8 5,000 DC supercharge ความแรงไม่ต้องห่วง นะครับ บอกเลยว่า300เนี่ยวิ่งแป๊บเดียวถึงนะครับ300นี่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าผมเคยทำ ตอนนั้นเป็น 3U นะฮะเครื่อง 4,700 Soarer นะเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะฮะ Soarer นะครับLexus Soarer ก็ เซต supercharge จูนกล่อง Ultimate ตอนนั้นวิ่งจม300ใช้เวลาแป๊บเดียวขึ้นตึ๊ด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 108แล้วก็มันติด108คันนี้ใส่กล่องปลดล็อกแล้วก็จูนโอ้โห วิ่ง290พอเลย นั่งแรงมากแต่คันนี้แรงกว่าคันนี้มันเป็น 5,000 cc นะฮะ V8 นะครับเดี๋ยวลองดูความแรงสัก2เกียร์นะครับ GT 500 Cobra โหเหยียบนิดเดียวเอง มันไปเหมือน จะบอกว่าเหมือนเครื่องบินโบอิ้งอ่ะ รถมันมั่นคงมากเลยนะ โอ้โหไปลอย โอ้ โอเคนะครับ ไฟเฟยอะไรไม่น่ามีอะไรโชว์แล้ว นะครับก็ เอามาลองประมาณนี้พอคือถ้าไฟปกติเนี่ยไฟมันโชว์ขึ้นตลอดเลยอันนี้แก้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ไม่กล้าขับไปไกลนะฮะมันรถ คือถ้ารถ เรากลัวเรื่องสีรถลูกค้านะลองแค่อู่แค่นี้พอนะฮะ
รถหน้า โอเค
โหรถมันใหญ่มากคือนั่งนี่ต้องชะโงกนะฮะ ผมว่ามันใหญ่ น่าจะพอเฟอร์รารี่เลยนะฮะตอนนั้นใช้360มัน360ข้างในมันกว้างนะประมาณ แต่เหมือนกับมันจะแคบกว่านี้แต่ว่ารถอะพอๆกัน ครับ โหแต่ความแรงเมื่อกี้ก็ เอาเลยนะความแรงนี่เอาเลย เหยียบนิดเดียวแม่งหน้าเหินไปเลยนะพอเหมือนกับเมื่อกี้มันไม่ค่อยแรงนะแต่พอ supercharge มัน ปุ๊บแม่งทำงานแล้วพุ่งเลยนะครับ step ประมาณนี้ ผมว่าน้ำมันนี่ ปกติจะมารีวิวเรื่องรถประหยัดน้ำมันนะฮะวันนี้ไม่ประหยัดหรอก <laughs> อันนี้คือดูแล้ว <laughs> น่าจะเอาเรื่องนะครับ V8 นะครับ เคยใช้อยู่นะครับเคยซื้อมาพวกรถ V8 เครื่อง 5,000 เนี่ย ใช้แบบว่า ใช้แล้วต้องผมขายไปเลย <laughs> คือสู้น้ำมันไม่ไหวน้ำมันแม่งแพงมากคือมัน1,000เติมแป๊บเดียวหมด โหความแรง ใช้ได้เลยนะฮะก็ทางร้านก็รับทำหลายรุ่นนะครับ คือรถซุปเปอร์คาร์รถ สปอร์ตนะครับรถซุปเปอร์คาร์นะครับรถทรงนี้ supercharge 5,000 ซีซียันอีโคคาร์ 1,500 นะครับ รับทำหมดนะครับก็คือมันแบบ คือทางร้านเรารับทำหมดเลยหรือว่ารถกระบะดีเซลนะครับ รับทำหมดเลยก็ คือติดต่อมาได้นะฮะ step นี้ก็ราคาก็คือไม่ได้แพงมากอะไรนะฮะลองเข้ามาดูกันได้นะครับทางร้านทำหลายรุ่นนะครับอันนี้ก็จะส่งงานแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมี รีโวเปลี่ยนเทอร์โบด้วยอันนั้นก็เน้นใช้งานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูรถ ประมาณแบบ ทรงนี้กันแต่เดี๋ยวเจ้าของรถไปด้วยไปลองซัดกันดูเลยนะครับ โอ้ดึงมาก ใช่พอ supercharge มันเปิดแม่งดึงมืดเลย GT 500นะครับ ใหญ่มากใหญ่ ขับซ้ายด้วยงงมากเกียร์เกอร์แบบเมื่อกี้งงมากเลยตอนเกียร์นี่แหละมันไม่ถนัดอ่ะ
ได้ไม่ขนาด
ผมไม่กล้าขับไกลเลย